ที่ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ชั้นล่าง อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปลัดสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันอนุรักษ์มรดกไทย โดยมีนางปลื้มจิต ปรัชสกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี สืบเนื่องจากวันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันอนุรักษ์มรดกไทยขึ้น ณ ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง สิบห้า เมษายนนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์